Okay, let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืนให้ชัดกล้องก่อนนะคะที่รัก
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year
ที่รักของที่รักของนิว
ฮะ
เมื่อกี้เรียกใครว่าที่รักนะฮะ
บอกว่าที่รักของนุนิว
อ๋อ ที่รักของนิว
5 4 3 2 1
เอาวันนี้มาร่วมงาน OPPO
Oppo ค่ะ
ครับ
ฮะ
เอาก่อนเฮียก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเป็นงานแรก ของปีนี้ครับผมก็รู้สึก
อืม
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ Oppo ได้เลือกเราสองคนเป็น Family ด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกงานยิ่งใหญ่มากกว่าตัวยิ่งใหญ่มาก ครับผม
ใช่ครับดีใจมากๆเหมือนกันที่วันนี้ได้มาร่วมงานเรียกว่าเปิดตัว ซีรีส์ใหม่ Oppo Reno 15 Series นะครับ 5G ใช่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Family เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
นี่มีคนถือ เออนี่ไงดู
ดูพูดเลยเฮียโพสอยู่
เมื่อกี้ได้ ฟังแล้วเป็นไงบ้างนวัตกรรมใหม่ๆ
เฮียโพสอยู่
อ๋อก็เมื่อกี้รู้สึกชอบทุกฟีเจอร์เลยครับ ชอบมาก
ฮัลโหล
ชอบมาก
ฮัลโหล
ออโรราไม่ต้องไปดูแสงเหนือจากแบบต่างประเทศที่นี่เราก็เห็นได้
ไม่คือผมชอบคือนอกจากฟีเจอร์อะผมอะเป็นคนชอบแบบว่าลายOppo Reno มาตั้งนานแล้วเพราะว่าก่อนอันนี้เขาก็มีลายแบบมีลายผีส้มผีเสื้อด้วยแต่เนี้ยเป็น feel Aurora Dancing Aurora ครับรู้สึกว่า
อืม
ผมชอบ Aurora ผมอยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งเหมือนกันในชีวิตตอนนี้ก็
อยากเหมือนกัน
มีแล้วอยู่หลัง Oppo ครับ ดูตรงนี้
ครับ
นี่แหละ
อย่างพี่ซีเป็นไงบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆกล้องหน้า
อุ้ยจริงๆผมตื่นเต้นมากมากๆแบบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่นั่ง front row แล้วก็ฟังอธิบายแบบโทรศัพท์แบบจริงจังมีความรู้สึกอยากเป็นพิธีกรเหมือนกัน แล้วแบบตื่นเต้นกับการแบบว่าฟังก์ชันที่เขาแบบนำเสนอมามีหลายฟังก์ชันมากแล้วก็แบบรูปแต่รูปแบบสวยมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราพยายามหัดถ่ายวิดีโอแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นครับผมแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วยอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นแบบ 4D HDR ด้วยอย่างนี้
อืม
แสดงว่าที่ฝึกขึ้นกับปีนี้เราจะได้เห็น vlog ZeeNuNew มากขึ้น
เฮ้ยจริงๆผมอยากถ่าย vlog มากรู้สึกผิดตั้งแต่ไปเที่ยวกับหนูครั้งที่แล้วอะที่แบบลบ
ที่ทำวอล์กหาย
vlog หายไม่ได้หายเฮียลบเอง มัน
สารภาพอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อนั่นแหละ
รู้แล้ว มันกดผิดปุ่มจาก 4 วันเหลือ2
เผลอเผลอเผลอโลก
วัน ใช่ครับผม
อืม
โอ้ตอนนั้นเศร้ามากผมรู้สึกแย่มากเพราะว่าอยากแบบน่าจะเป็น vlog ที่จริงจังแบบ มัน
อืมอืม
เป็นผู้ประสบภัยด้วยอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราประสบภัยยังไงในการแบบ
อืม
ดำน้ำด้วยไปแบบหลายอย่างด้วยเพราะตอนนั้นไปช่วงแบบน่าจะเป็นมรสุมพอดี เนาะ
อืม
แล้วเฮียลบไปเป็นไงเรา
อ๋อตอนนั้นลบไปก็ตกใจมากแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีกู้อยู่ครับแต่ว่าคือจะโมโหก็โมโหไม่ลงจะโกรธก็โกรธไม่ลงเพราะว่า
ทำไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
อืมแต่ปีอ่ะ
อายอายมากเลยเนี่ยหนูเอาแล้วเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
แต่ โอ้โห แต่บอกว่า
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะเอาเต็มที่เอาเลย เลยจะบอกว่าปีนี้ เดี๋ยวชดเชยให้ละกัน
ชดเชยให้
ปีนี้ก็อยากถ่ายยังอยากถ่ายอยู่
ใช่
vlog เนาะถ่ายไหมถ่ายเลย
ถ่ายครับผมถ่ายเดี๋ยวรอดู
ถ่ายครับถ่ายเดี๋ยวหาเวลาถ่าย vlog ให้ครับ
ชดเชยคูณสอง
ไอ้ที่บอกว่าถ่ายให้เนี่ยเรามีกำหนดเวลาลงไหมหรือว่าถ่ายไปก่อน
อ๋อ
จะไม่มีกำหนดหรือว่าไงลูก
เดี๋ยวอาจจะถ่ายประมาณช่วง31ธันวาเลยครับ
เพิ่งผ่านมาไม่7 วันเอง
หนูอย่าพูดอย่างนั้นขนาดลูกริมสาครึ่งปีมาสิ้นปีจริง
เพราะหลายคนบอกว่าถ่ายจริงแต่ว่าได้เลิก
แล้วมาสิ้นปีจริงหนู
on air เมื่อไหร่
31 ธันวาเหรอครับ
on air
ไม่ใช่ เดี๋ยวที่เฮียบอกว่าเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยมันมีกำหนดไหมว่า
อ๋อ อ๋อจริงๆอ๋อ
กดตัดแล้ว
on เป็น vlog on ไปแล้วครับใช่อันนั้นพูดถึง vlog อันเก่าครับ
อ๋อนั้น on ไปแล้วครับนั้น on ไปแล้ว
และอันใหม่อันใหม่
ที่มันหา อันใหม่ที่จะถ่าย31ธันวา2569ครับ นี่แหละ
ทำไมมันรอนานขนาดนั้น
โอเคเราถ่ายตอนนี้เลย ครับ
อ๋อโอเคครับก็ สำหรับGen Z สายคอนเทนต์นะครับผมไม่ใช่แค่สายคอนเทนต์ผมรู้สึกว่า เข้าได้กับทุกคนเลยคือ Oppo Reno 15 Series นะครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ
ใช่เข้ากับทุกสาย
ใช่อืมอืม
Oppo Reno 15 Series 5G นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะเขามีแพดด้วยมีแบบว่าสมาร์ทวอทด้วยนะครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้จับจอง ครับผม
ครับใช่คือมีฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าทุกคนถ้าได้ลองใช้แล้วอาจจะชื่นชอบแน่นอนอย่างวันนี้ที่มาแนะนำก็คือเป็น Dual View นะครับซึ่งสุกอันเนี้ย มันน่ารักมากมันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่แบบใน moment เดียวกันในแบบในครั้งเดียวที่เราถ่ายอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยแล้วก็ระบบการสั่นที่ไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือว่าจะถ่ายแบบadventure อะไรอย่างเงี้ยคือออกมา smooth แน่นอนครับอยากให้ทุกคนลอง
พี่ๆสื่อก็เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ เอาตั้งไว้
เอาไหม ครับ
Zoom in Zoom out
โอ้ยขอบคุณที่ให้ยืม
กันสั่น หรือว่าวิวด้วยเวลาแบบว่าสัมภาษณ์สื่อเห็นหน้าเราเราเห็น react ตัวเองไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่คำถามว่าคำถามคิดในใจว่าแล้วผมเป็นใครต้องซื้อแจกทุกคน ไม่มีตังค์แล้วซื้อบ้านไปแล้ว
อ่า
นี่ถามเรื่องบ้านคนนี้ดีกว่านี่ ปีนี้แล้วปีนี้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ลืมไปเลยเออหนูว่าไง
ลืมไปแล้วด้วยนะครับ
เอออันนี้ต้องถามหนู
รูปที่ลง วันที่หนึ่งลงรูปอะไรไปอะครับ
เออสะดุ้งเหมือนกันครับผมแต่ก็น่ารักดี
ก็ลง Happy New Year ครับด้วยก
Happy New Year รูปแรกของปี
ั น ใช่ก็วันนั้นพอ เขาดาวพอเขาดาวเสร็จแล้วก็ไปปาร์ตี้กันจริงๆไม่ได้ไปแค่นิดไม่ได้ไปแค่สองคนสามคนไปทั้งไปแบบดูมันดีไปหลายคนมากไปกินหมูกระทะด้วยกันครับ
วันนั้น มื้อแรกของปีกินหมูกระทะตอนตี 1:30
อืม
อร่อยมาก จุก
แล้วก็ถ่ายลงเฉยๆครับ
มันเหมือนไม่ใช่แค่หมูกระทะหรือเปล่า
อันนี้ก็คือมาเหนือระดับใช่ไหมปกติเขาไปก็จุ่มแก้มกันอันนี้คือจุ่มหัวกันเลยเหรอ
อ้าว
หนูเป็นรูป AI ปะ
มันไม่ไอ้นะมันดูของมันดูมันเหมือนจริงนะ
สีเนียนมาก
อันไหนลองทำดิพี่เก็บภาพไม่ทันเดี๋ยวลองกล้อง มันมีวิธียังไง
แก้
ปีที่แล้วขอจุ่มแก้มปีนี้มันต้องขอแบบ
จะได้เทียบไงว่ามันแบบ AI หรือเปล่า
จุ่มหัวเงี้ย
เออ
อ่ะหนูนั่งลงนั่งลง
อ่ะแป๊บนึงได้ค่ะลูก ยังไงครับมันเป็นยังไงบ้าง moment นี้มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจาก <laughs> ไม่รู้จะเล่ายังไง
ก็เล่าอย่าง
เอาเสียงในหัวลูกพี่อยากฟัง
เล่าเลยหนูเล่าเลย
อืม
อะไรที่มันเล่าไม่ได้ไม่ต้องพูดเอาที่มันเล่าได้ก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ผมจำไม่ได้กี่โมงอ่ะ
ลงผมลงไปตอนกี่โมงนะครับรู้สึก
หนูลงกี่โมงอ่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรแต่ว่ารูปมันได้
จะเช้า เหมือนจะช่วงเช้าเช้า
มันมืดๆด้วยมันดูแบบสลัวสลัว
ตี 6 โมง7 โมง
อ๋อ อ่ะพูดเล่าไปเลยละกัน
ก็นั่นแหละ
ก็กินหมูกระทะเสร็จ ก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านเฮียต่อครับ แล้วก็อยู่ยันเช้านั่นแหละอ่าอยู่ในกันถึงเช้าแล้วผมก็กลับบ้านตอนเช้าผมกลับบ้านนะ
อืม
ก็กลับบ้านอยู่ครับกลับ
ยังไม่ได้ถามเอาเรา ดูเหมือนเรารีบตรงนี้นี่มัน
อืม
เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราไอ้นี่
ไม่กลับบ้าน
อ๋อเรากลับบ้านแต่กลับเช้า7
แต่กลับเช้าแต่
แบบเช้า
โมงครับ
ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
เช้าเช้า ฮะ
เช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกัน
เช้าวันเดียวกันครับไปปาร์ตี้บ้านเฮียต่อเฉย
แล้ว
เอาแล้วไปรูปนั้นมันมายังไง
ต่อยังไงอ่ะมันยังไม่ถึงตอนที่รูปมายังไงเลย
รูปมันมายังไง
อันนี้กินหมูกระทะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วแต่ตรงกลางก่อนกลับบ้าน
ตอนไหน ไอ้รูปมันมายัง
ๆก็กินหมูกระทะเสร็จ ไปปาร์ตี้บ้านเฮียแล้วก็ระหว่างที่ปาร์ตี้ก็ถ่ายไว้ครับแล้วก็
แล้วหัวมันเป็นอะไรหัวมันทำไมมันเมาควันหรือว่าอะไรมันยังไง
หนูอยากถ่ายไว้เก็บ
ควันหมูกระทะมันยังไงมันเอียง
เอาหมูกระทะ
ยังไง
อะไรยังไง
หรือว่าหนูอยากให้เฮียดมกลิ่น
ดม
หัว
กินหมูกระทะ
หมูกระทะในหัว
หรือว่าให้
กินหมู
ไม่เอาเหม็น
เฮียเช็คกิ่ง
ไหนมาดมซิไหนมาดมดิ กลิ่นสเปรย์
อันนี้ไม่ได้กินหมูกระทะมา
อย่างตอนนั้นมันเกิด moment อะไรทำไมถึงต้องแบบว่าจุ่มหัวขนาดนั้น
เออไป
อันนี้ผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากถ่ายรู้
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้เห็น
เออแอบอยากอวด
เห็นเนี่ย
เห็น
อยากจะให้ทุกคนเห็นแต่ปกติอะไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่
หรือเปล่า
อะไรแล้วอย่างตอน
ก็ขอบคุณที่หนูลงแล้วไม่ลบครับ
ก็
เออ
มันมีภาพที่ขยายเฟรมมากกว่านี้ไหม มันเห็นแค่ตากับ
ไม่มี
มันต้องมีสิมันน่าจะรูปเดียวไม่อยู่
ถ่ายมาแค่นี้เลยแชะเดียวครับ feel ธรรมชาติ
หยิบ Oppo มาสิ
แล้วอย่างตอนเขาดาวแบบว่าถ้าเตรียมกับพวกเรามีแบบพูดถึงกันแบบอะไรกันเฮ้ยอยู่
เห็น
Happy New Year นะอะไรกันมี moment
กำลังจะแบบว่า 5 4 3 2แล้วหมูกำลังจะแจก
แบบ อยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกันไงเราพูดอะไรกันถึงกันนะ
เรา Happy New Year บนเวทีแล้ว
อ๋อ เอาจริง จริงๆเราเขาดาวบนเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะเขาดาวพร้อมๆทุกคนเลยแต่หลังจากนั้นก็ไปหมูกระทะก็ไป
ใช่
มีอะไรอ่ะ
หนูจะช็อต
กิน
ก็ไม่มีก็ไปกิน
วนอยู่แต่หมูกระทะนี่แหละอะ
กินอย่างเดียว
ถ้าหนูเล่าปกติพี่ก็ว่ามันมีอะไรแต่ตอนนี้พี่ว่ามันมีอะไรแล้ว
มัน มันไม่มีอะไร
พอไปถึงร้านก่อน
อ่า
เขาสั่งเมนูน้อยมากแล้วผมก็เลยสั่ง ก็คือมันเป็น à la carte อะไรแต่สั่งเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยแล้วผมให้ทุกคนวางโต๊ะแล้วกินไม่หมดเนี่ย ไปกันเยอะฮะหลายคน20-30คนได้มั้ง ประมาณนั้น
เล่าเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> กำลัง
เพื่ออยากรู้
ขยายความเพื่อสุดท้ายมันประจุบวกกันอยู่สองคนไง
เสริมเสริม เสริมเสริม เสริมเสริมเสริม
แล้วที่นุนิวคือลงฟุบเลยถ่ายเสร็จแล้วก็ลงเลย
เออ
ใช่ครับอันนั้นน่ะถ่ายแล้วลง
หนูเข้าเองแล้วไปลบดิเผื่อคนแล้วไม่ถามต่อ
ไม่พี่แคปแล้วเมื่อกี้พี่แคป
<laughs> มันลงไม่ทันแล้ว
เอาเราไม่ทันแล้ว
มีกระซิบกันไหมแบบว่าแบบ Happy New Year กันอะไรส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยมันจะเป็นเนี่ยหนู Happy New Year นะ มันจะขนลุกนะ
ปีนี้แบบนู่นนี่นั่น
ถ้าหนูจะกระซิบ
มันจะขนลุก
Happy New Year เฮียจะกระซิบเสียงยังไงใช้เสียงไหน
อ่ะพี่ลองกระซิบให้ดูก่อน
นุนิวทำนุนิวทำลูก
มันก็
อ่ะทำเสียงอ่ะ
พี่เชื่อว่านุนิวทำได้
ก็แค่แบบว่า Happy New Year ค่ะ
อ่า
แค่นี
แล้วเฮียตอบว่ายังไง้
หนูกระซิบทำไมอ่ะ
ช็อตมาก
ขอให้ทุกคนได้ยินสิเออ
กลับมาที่นี่หลายคนบอกพอลงรูปนี้ปุ๊บมันเหมือน
ยังไม่จบเลยฮะ
มันแสดงความเป็นเจ้าของไงมันมีเอสขึ้นมาทันทีว่า
เออ เอาโพสต์ที่เอสเลย
ปี69เริ่มของฉัน
เออ
ก็
สิ่งที่ได้ไปต่อ
ก็
สิ่งที่ได้ไปต่อ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
นุนิวไม่เคยช็อตไมค์ลูก
วันนี้หนูช็อต
อืม ติดตามชมตอนต่อไปครับ
นุนิว
นี่เป็นไร
ครับ
พี่รอคำตอบอยู่ลูก
เสียอาการเนี่ย
หายังรออยู่อีกเหรอ
ใช่
<laughs> เมื่อกี้นิวก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ปี 69ยังไงมันได้ไปต่อยังไง
ZeeNuNew ไปต่อครับ2569ยังมี ZeeNuNew อีกทั้งปีครับ
ใช่ยังมีซีรีส์อยู่
งอ
แล้วก็อะไร
มีลูกด้วยยัง
หาเดี๋ยวก็มีครับมี
ลูกซนๆเหรอฮะ
เออ
น้องไข่เจ๋งนะฮะ
อ๋ออืมอ๋อใครเจ๋งก็ ออกมาแล้ว
ไข่เจ๋งก็ซนฮะ
เฮียช่วยพูดหน่อยหนูตอบไม่ถูกแล้ว
ฮะ เนี่ยไปไข่เจ๋งไงไข่เจ๋ง
ก็ใครเจ๋งใคร
ตอนนี้นุนิวก็ยังอยู่ภาพนั้นอยู่
ไข่เจ๋ง ไข่เจ๋งเป็นลูกของเราสร้างสีสันให้กับเราแล้วก็แฟนๆใช่ จริง character น้องไข่เจ๋งชัดมาก สนุกมากเห็นคน interact กันเต็มเลยตอนนี้ยอด follow อาจจะนำเราไปแล้ว นะฮะผมเพราะว่าเล่นโซเชียลบ่อยกว่าเราสองคน
อืม
แทนปะปีกระดาดี
เรา add ความเป็นตัวเราเข้าไปกับลูกเรายังไงบ้าง แอดที่ใส่เข้าไปอยากให้เขาเป็น
ผมไม่ได้ add นะ
อ๋อมาเหอะไม่ได้แอดครับ
ใครไม่รู้ add น้องเกิดมา
น้องโตมา
Born to be เหรอ
โดยทุก
ยายเลี้ยงยายเลี้ยงยายเลี้ยง
โดย แม่โดยยายโดยป้าเลี้ยง
เออ
อ๋อ
ทั้งนั้นเลยจริงๆเราสองคนแทบไม่ได้เลี้ยงเลยครับ
เลี้ยงหน่อย
ความผูกพันนิดนึงความผูกพันนิดนึง
เลี้ยงหน่อย ดีแล้วที่เขามีเพื่อนไงเดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ เขาปล่อยตัวเองนะจากที่เขาหนีไปเอง
เขาหนีไปเองครับ ไม่รับครับ
อ๋อดูแลตัวเองเหรอ
ก็เพิ่ง ก็เพิ่งถามไปว่างอนอะไรแต่วัดสวยนะอยู่ต่อไหม อืม
อ๋อมีข้าวกินมีกินเอาโอเค
อ๋อดูสบายแล้ววัดบรรยากาศดีด้วยครับอยู่วัดอะไรดีแล้ว
ไปอยู่นานยังไข่เจ๋งอยู่นานยัง
ก็ประมาณ2-3 วันครับ
ได้ไปบิณฑบาตไหมถามเขาอะ
ไม่เขาเป็น
เดี๋ยวรูปมาละเดี๋ยวรูปไข่เจ๋งมาละ นุ่งส้มมาละ
จริงๆเรามีแผนที่จะไปรับกลับมาไหมเพราะมา
ง้อง้ออะ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีด้วย
ทำไมเราดูแบบไม่ค่อย
ปล่อยไข่เจ๋งอยู่วัด
อันนี้มันดูเหมือนละครแนวตั้งเนอะที่แบบว่าปล่อยลูกไปแล้วไปเจอลูกมารู้ทีหลังว่า
ห่วงใยลูก
จริงๆเราหวังดีต่อเขาครับ
โอ้นี่พูดมายังไม่มีเลยนะลูก
มันก็เอาอยู่วัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ
ใช่ได้บุญด้วย ได้กินฟรี
อ่า
ได้อยู่บรรยากาศวัดสวยๆมีพญานาคด้วยมีรูปปั้นพญานาคด้วยครับสีเขียวนะ
เขียว
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามว่า
ด้วย
อืม
ใน part ของผู้ปกครองเราได้ดูแลตรงนี้ยังไงบ้าง
หรือฝากกับหลวงตาไปเลย
มีพญานาคแต่ไม่ใช่พญานาคน้อยครับ
ตอบแค่เนี้ย
ฮะ ไม่ดูแลก็เป็นสไตล์ของใครของมันเออแล้วก็คุยตามสไตล์แต่ดีปะปีนี่แหละแล้วก็ลูกเจ๋งก็เป็น character อย่างนี้ออกมาแล้วก็ชอบแซวลูกเพราะว่านี่ก็ชอบเป็นคนขี้แซวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาสู้นะเขาสู้
ไข่เจ๋งเหมือนใคร
ใครเจ๋งผมรู้สึกว่า
นิสัยอะไรเหมือนใครบ้าง
มันเหมือนผสมกันนะ
ยังไงยังไง
ผมมาขี้แซวแล้วก็ติดตลกสุดท้ายเอ้าคุยเสร็จงอนมันหนูอะไรเงี้ย
อืม
เออมันจะมีกลิ่นอายแบบนี้อยู่ ใช่
อืม อะไรนะครับ ใช่
เออเขาว่างมากเลยเนาะใครเจ๋ง
ก็ถามว่าที่มาของชื่อคืออะไร
เขาน้องยังเด็กอยู่
ไข่เจ๋งพี่ก็อยากรู้ว่าไข่เจ๋ง
ไข่เจ๋งจริงๆเราไม่ได้ตั้งปะ
จริงๆน่าจะมาจาก
ทุกทุกคนน่าจะตั้งให้นะครับใช่ไหม
จากใครบางคนแล้วก็
ไม่ใครบางคนโซนๆนี่แหละหรือเปล่าใช่ไหม
นำพามาเรียกมา ผมก็ได้ยินมาจากทุกคนนี่แหละ
อืม
ภูมิใจแทนเลยทุกคนช่วยกันเลี้ยง
ใช่
ใช่เพราะลูกเราจริงปะ
จ้างไข่เจ๋งได้นะครับผม Oppo จ้างไข่เจ๋งได้ มากับเพื่อนๆ
พร้อมไหมถ้าต้องออก Event ปีนี้
พร้อมครับ
แต่ยังไม่กลับจากวัด
อ๋อถ้าจะไปรับจากวัดมาแล้ว
ถ้า
เลยนะ
พามา
ใช่ถ้าเกิดว่าน้องมีถ้าเกิดไม่มีคนติดต่องานน้องมาเดี๋ยวไปรับจากวัดมาให้
พอเสร็จ
รับ
เอาไป
งานก็ไป
เสร็จงาน
turn
ปล่อยวัดมา
เอาไปคืนเหมือน
เอาเฮียไป turn
อ๋อ
เดิม
เอาเฮียไป turn หนูเฮียไปอยู่วัดแทนแล้วหนูออกงานกับลูกไข่เจ๋ง
ก็ได้
ใช่
โอเคแล้วพอจบงานปุ๊บผมก็เอาน้องไปอยู่กับเฮียไม่เอาน้องไปอยู่กับเฮียที่วัดเลยครับ
หนูไปอยู่วัดแทน แล้วหนูก็ไปอยู่วัดแทน
ผมไม่อยู่
อ้าวมันต้องมีคนอยู่กับเจ้าอาวาสสิลูก
หนูไงเจ้าว่า
พ่อไปดูพี่ซี
เราก็เล่นเราเล่น
เจ้า
แทนนุนิวแทนนุนิว เจ้า
สาธุสามมาแล้ว
เจ้า เจ้าอารวาส
เจ้า
เจ้า
เจ้าอารวาส เจ้าอารวาส สิ่งนี้หัววันนี้ดังมากเลยอ่ะ
ตกผิดหน่อย
เป็นเจ้าอาวาสแล้วหนึ่ง
สงสารใคร
สงสารใครเจ๋งไม่ต้องสงสารนะแต่ฝากเลี้ยงดูด้วยครับผม
เก่งมากโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
จบฝั่งนี้เลย
คุยเล่นสนุกมาก
ครับต้องไหนครับ
สามารถกลับมาได้แล้ว
ต้องนี้ครับ
แล้วก็เล่นเรื่องอะไรผมมากับวัด
จุ๊บจุ๊บ
จุมหัว
จุ๊บจุ๊บหัวจุ๊บหัว
รับงานไว้นะผมมากับวัดกับหลวงตามหาชน รับสองเรื่องไว้แล้ว
ZeeNuNew ขอกล้องนี้ด้วยลูกซีนุนิว
ตรงไหนครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะหนึ่งสองสาม เอาหัวเอียงอีกแล้วจุ่มหัวอีกแล้ว
วันนี้ไม่มีหมูกระทะลูก
มีจุกแก้มไหมอ่ะ มันเป็นไรคอไปหาหมอไหมลูก
คอไปหาหมอไหมลูก
เมื่อย เมื่อย
อ๋อเจ็บคอ
รูปเนื้อรูปเนื้อ
น่ารัก
วิธีสายตาหน่อยครับ
โอ้ย
อะไร
นึกว่าลูกมากระดิ่งตกใจ
พี่ปีกันหนูมาทางนี้ต่อนะจุ๊บแก้มได้ไหม ไม่ได้ไม่อยากได้จุ๊บหัวอยากจุ๊บแก้ม สองคนค่ะขอกล้องพี่นะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะขอแนวตั้งนิดเดียวนิดเดียวนะคะหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่ะจุ่มหัวพี่หน่อย
แล้วผมก็มองดูเคสมีท่าโพสแบบ
อ่า
เซ็กซี่มาก
จุ่มหัวพี่ดูหน่อยพี่อยากเห็นจุ่มหัว
จุ่มหัวเอาหัวพี่มาเอาหัว
สื่อมวลชนจับจ้อง
ตอนนี้ผมกินกันแล้ว
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บเจ็บ
มันจุ่มได้มากกว่านี้เราอ่ะ
เยอะ
จุ่มผ่านสื่อแล้วคือมันเขินเนาะ
มาพอแล้วฝั่งนี้บ้าง
ครับ
พอแล้วมาฝั่งนี้บ้าง
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
อยากจุ่มแก้มมาก
สองคนสองคน ZeeNuNew
ไปเชียงใหม่กลับมาแล้วแก้มเยอะเลยอ่ะ
ฝั่งซ้าย
เดี๋ยวไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ลดแก้มก่อน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเค
อ้วนอ่ะ
แต่มันน่ารักนะ
อ้วนอ่ะ ไปลดความ
อ่า
ZeeNuNew ทางนี้ทางนี้ เอาครับเอาแบบเมื่อกี้แบบ